กวนไกเด้ป <c oughs> ิงกะลาบาปิงกะลาบา,บบานามเปโลคอลิอลจำมานามัไฮบาอ่ะเตนิซังอะบาบาชิตาเล จ๊ะมากาวอะเยนกายเดชาวโซเดอัพพโยชิล่ะโฮเบเนยาชิปิเปโลเลเยอัพโพชันทูมีโฮอัพพโยชิเดเชโยนฮามาเนยามิโฮอะเยนเจซูตินบาเดยาบาเด มิงกะลาบามิงกะลาบานัมิเบโกเล่จอนามิก TVs, ิตา,าตบาเอเทฮิสตาบาเลย์จ้าชุมพรไทยแลนด์เทเปียนเชนซีบา้โ<ห>าโอกออะไรเชนเต็นบา้าโอ<ห>เน็กาวา่า จานอนมฟมากระปูบาซิดาเลจะมากาวอเย็นคคยเดเบลาจาปีเลดิลบีดาเนเยสิปีซิเซปปยาเซโอเคยบาเดก Bama ho pu tau pa anai yu pa Ayan che su uh, tin bade Ya bade <coughs> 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 Ming ba. Ming ba, Pa si tali การไกลดีเลจังอาเดเมชาชีลา <c oughs> เอา่อเพื่อเด็กปีเนยีชีเป,ปเลเอ่เอเตาเตาเตาอีอัฟอเิติเมเอ่อเพื่อเดอัเพสตีเดสติยอนมาเนยีมี โอเด I thinking you are COVID 19เจจอยล่เจสผิวบีกุยบจะมาดดูแกอยู่ช u c ยน่ะ